คลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการตื่นรู้ ทำไมเราต้องตื่นรู้ แล้วตื่นรู้คืออะไรนะคะ อ่ะ ทุกคนจะเคยได้ยินคำว่า ตื่นรู้ แล้วเราทำไมต้องตื่น เราหลับตอนไหน เราหลับแม้กระทั่งตอนที่เราลืมตาค่ะนะคะ มันเป็นการหลับไหล หลับและไหลไปตามโลกมายา สิ่งที่ถูก อ่า โลกใบนี้สร้างขึ้นมาที่มันเป็นมายาค่ะ มายา แล้วเราก็ไหลไปตามมายา ไหลไปตามแรง อ่า โน้มถ่วงของโลก ไหลไปตามสิ่งที่เขาสมมุติขึ้นมาค่ะ โดยที่เราไม่เคยกลับเข้าไปในโลกภายในของเราเลย โลกความเป็นจริงของเราเลยอะค่ะนะคะ แล้วเราก็ไปตามสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่มันเป็นมายาค่ะ มายา คือนะคะ เหมือนกับว่า ต้องมีเหมือนคนอื่น ดิ้นรนที่จะได้มา เสาะหานะคะ อ่า ยังไงก็ได้ ขอให้ได้สิ่งที่คนอื่นเขาได้เขามีอะค่ะ โดยที่ไม่ว่าจะยำลำบากยากเย็นแค่ไหน เราก็จะดิ้นรนเพื่อที่จะได้มาค่ะ โดยการยอมเป็นหนี้ โดยการทำยังไงก็ได้ อาจจะทำสิ่งที่มันขัดต่อความรู้สึกของตัวเองก็ยอมค่ะ เพื่อที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นมานะคะ โดยความลำบากยากเย็นนะคะ คือหลับไหลทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ไม่ใช่ว่านอนหลับค่ะ แต่เป็นการหลับไหลของจิตวิญญาณนะคะ พอวันหนึ่งอะค่ะ เราตื่นรู้หรือตื่นทางด้านจิตวิญญาณ เราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านั้น มันเป็นแค่โฮโลแกรม มันเป็นแค่โลกมายานะคะ อ่า ถามว่าสิ่งที่เป็นมายา เราจะกำจัดมันออกไปได้ยังไง คือเราไม่จำเป็นต้องกำจัดอะค่ะ แต่พอวันหนึ่งที่เราตื่นรู้อะค่ะ เราจะรู้ว่าสิ่งไหนที่มันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆ สิ่งไหนที่มันไม่ได้สำคัญกับชีวิตเรา เราก็จะตัดออก คือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะได้มาแบบที่มันไม่ต้องพยายามดิ้นรนนะคะ เพราะการที่เราตื่นจากจิตวิญญาณภายในของเราจริงๆอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้ถึงความจริง รู้ถึงสัจธรรม รู้ว่าสิ่งไหนจริง สิ่งไหนปลอมนะคะ มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตแบบง่ายขึ้น และทำไมคนที่ตื่นรู้อะค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าคนที่ตื่นรู้อะ คนพวกนี้ทำไมเขาถึงนิ่ง เหมือนโดดเดี่ยว ใช่ไหมคะ เหมือนเป็นคนโดดเดี่ยว อืม เหมือน เหมือนโค้ชอะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะตื่นรู้อะค่ะ ทุกคนจะเจอเรื่องที่หนักมาก ใช่ไหมคะ อย่างโค้ชอะ ก็เฉียดเป็นเฉียดตาย หลายๆอย่าง หลายๆครั้ง ทุกอย่างมันว่ามันรวมกันมา เหมือนว่าคือตอนนั้นเราไม่มี อ่า ไม่มีทางออก ไม่มีอะไรจะไป เหมือนว่าจิตระเบิด ค่ะ พอจิตระเบิด ปุ่ม ค่ะ สิ่งที่ทำได้ก็คือ เหมือนจิตภายในเราไม่รับรู้ อ่ะ อันนี้คือประสบการณ์นะคะ เหมือนว่าฉันไม่ต้องการรับรู้โลกภายนอกแล้ว ฉันไม่เอา ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ฉันไม่สนใจใคร ฉันขออยู่กับตัวฉันเอง ฉันขอ อ่า ทำยังไงก็ได้ ให้ฉันแบบมีความสุข โดยที่ฉันไม่ต้องเอาจิตของฉันไปติดอยู่กับใคร ไม่เอาว่า ไม่ ไม่ไปยุ่งกับใครนะคะ จากนั้นมามันก็เหมือนกับว่าเราคือ อ่า คนที่เหมือนแยกตัวออกมา อ่า มีสังคมที่น้อยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่มีสังคมที่น้อย อ่า การคิดลบหรือพลังงานด้านลบเราก็จะน้อยตาม อย่างโค้ช โค้ชจะไม่เสพ อ่า ไม่เสพสิ่งที่เป็นด้านลบ ไม่เสพข่าว ไม่เสพละคร ไม่เสพเรื่องดราม่านะคะ คือ อาจจะทำชีวิตยังไงก็ได้ ให้ตัวเองมีความสุขที่สุด พลังงานที่ด้านบวกที่สุด และรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันสิ่งที่เราได้มาที่สุดด้วยอะค่ะนะคะ อ่า ค่ะ พอเราตื่นรู้อะค่ะ เราจะรู้สึกเบาสบาย เบากับทุกเรื่องราว เราจะไม่เอาอะไรเข้ามาให้มัน อ่า ให้มันแบบมากมายในชีวิตอะค่ะ เราจะรู้สึกเบาสบาย อะไรก็ได้ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่วิ่งตาม อ่า โลกมายาอีกแล้วอะค่ะ เราจะไม่วิ่งตามสังคมนิยมอะไรประมาณนี้นะคะ คือเอา เอาที่มันเข้าใจง่ายๆนะคะ เพราะว่าโค้ชตื่นรู้มาระดับหนึ่งก็ความเข้าใจก็ประมาณนี้นะคะ การตื่นรู้การ อ่ เข้าใจสัจธรรม เข้าใจธรรมชาติ หรือคุณจะเรียกว่ากฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล หรือสิ่งที่คุณจะเรียกว่า The Source หรืออะไรก็ได้อะค่ะนะคะ เหมือนว่าพอเราเข้าถึงจุดๆนั้น เรารู้สึกว่ามันเบาสบายกับชีวิตเรา และก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ ได้รู้ว่าการตื่นรู้ การเข้าถึงตัวเองมันเป็นยังไงนะคะ การที่เราไม่ไปยึดติด ไม่ไปเสพสิ่งลบๆ ไม่ ไม่เสพข่าว ไม่ดราม่า ไม่อะไรทั้งหลายแหล่นะคะ เราจะมีพลังงานด้านดี ด้านบวก มากขึ้น โค้ชไม่ได้การันตีว่าคุณจะไม่ลบเลย มันจะมีด้านลบ อ่า โค้ชจำได้ว่า แต่โค้ชจะเป็นคนที่ไม่ค่อยลบเท่าไหร่ โค้ชจะลบให้ตัวเองมากกว่าที่จะลบให้คนอื่น โค้ชไม่เคยลบให้คนอื่นค่ะทุกคน มันก็เลยรู้สึกว่า อ่า เราจะมีพลังงานด้านบวกที่เข้ามาง่ายกว่านะคะ ถามว่ามีลบไหม ลบค่ะ เราทุกคนจะต้องมีลบแหละค่ะ นะคะ นะ แต่ลบน้อยที่สุดค่ะ พอคุณตื่นรู้แล้วอะค่ะ คุณจะไม่อยากมีพลังงานด้านลบเลยนะคะ ค่ะ แล้วทำยังไงเราถึงจะตื่นรู้ได้ ก็คือการที่เรามีสติ มีสมาธิค่ะ ตอนแรกโค้ชอาอาจจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านความรักนะคะ เพราะว่าเหมือนว่า <coughs> เราก็มีเรื่องความรักที่อยากจะมาบอกต่อๆๆๆแต่พอมาวันหนึ่งอะค่ะ พอเราตื่นรู้จริงๆแล้วอะค่ะ เราจะรู้สึกว่าอาการมีสติและการทำสมาธิ มันคือแก่นจริงๆของอมนุษย์ของของชีวิตเราอะ มันง่ายอะ พอเรามีสติมีสมาธิ เราจะใช้ชีวิตง่าย คือมันง่ายกับทุกๆเรื่อง มันเป็นแก่นของทุกๆเรื่อง ไม่ว่าความรักการเงินการงาน อ่า ความสัมพันธ์อะไรทั้งหลายแหล่นะคะ ถ้าคุณมีสติและจิตคุณมีสมาธิ คุณจะรู้เรื่องนั้นแบบง่ายๆ คุณจะผ่านมันได้แบบง่าย คุณจะได้ทุกอย่างแบบง่ายๆด้วยอะค่ะ